ผมอยากจะเริ่มต้น episode นี้ด้วยภาพที่เราทุกคนต่างก็เคยเห็น และอดที่จะชื่นชมไม่ได้ครับ ภาพของคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ วอร์เรน บัฟเฟตต์หรืออีลอน มัสก์ เมื่อเรามองดูชีวิตของพวกเขา เรามักจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลก ความมั่งคั่งมหาศาล หรือความสามารถในการทำงานที่ดูเหมือนจะไม่มีวันหมด เรามักจะสงสัยว่าอะไรคือเคล็ดลับของพวกเขา พวกเขามีพรสวรรค์พิเศษ มีพลังใจที่ไม่มีวันหมด หรือมีโชคช่วยที่มากกว่าคนทั่วไปหรือเปล่า
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม Podcast ที่จะเป็นเหมือนเสียงกระซิบนำทาง ช่วยให้คุณได้สำรวจศักยภาพภายใน และสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่คุณต้องการอย่างแท้จริง ผม Breeze ครับ วันนี้ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังมามองให้ลึกลงไปกว่านั้นครับ เพราะความลับที่แท้จริงของความสำเร็จที่ยั่งยืนนั้น บ่อยครั้งที่ไม่ได้ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ แต่กลับซ่อนอยู่ในกิจวัตรหรือ Routine ที่ดูเหมือนจะธรรมดาและน่าเบื่อที่พวกเขาทำซ้ำๆในทุกๆวันต่างหาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมคนสำเร็จถึงมี Routine ที่แข็งแกร่ง และเราจะได้เรียนรู้บทเรียนอะไรบ้างจากพวกเขา เราจะมาถอดรหัส ห้า บทเรียนสำคัญ จากโลกของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เพื่อให้เราสามารถนำมาสร้างพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จในแบบฉบับของเราเอง ถ้าพร้อมแล้วที่จะมาค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในกิจวัตรประจำวัน เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ
การสร้าง Routine ที่ส่งเสริมเป้าหมาย บทเรียนข้อแรกและเป็นเหมือนฐานรากของพีระมิดแห่งความสำเร็จทั้งหมด ก็คือ การสร้างกิจวัตรหรือ Routine ที่ถูกออกแบบมาเพื่อส่งเสริมเป้าหมายของเราโดยเฉพาะครับ คนส่วนใหญ่มักจะใช้ชีวิตโดยอาศัยแรงจูงใจหรือ motivation และพลังใจหรือ willpower เป็นหลักครับ ในวันที่เรารู้สึกมีแรงบันดาลใจ เราก็จะทำงานได้ยอดเยี่ยม แต่ในวันที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าหรือท้อแท้ ทุกอย่างก็จะหยุดชะงักลง การใช้ชีวิตแบบนี้เปรียบเสมือนการพยายามจะขับเคลื่อนเรือใบด้วยลมเพียงอย่างเดียวครับ ในวันที่มีลมดี เรือก็จะแล่นไปได้ไกล แต่ในวันที่ลมสงบ เรือของเราก็จะลอยอยู่นิ่ง ๆ อย่างไร้ทิศทาง แต่คนที่ประสบความสำเร็จจะทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปครับ พวกเขาไม่ได้รอคอยลมแห่งแรงบันดาลใจเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขาได้ติดตั้งเครื่องยนต์ที่ส่งพลังไว้ในเรือของตัวเองด้วยครับ และเครื่องยนต์ที่ว่านั้นก็คือ Routine นี่เองครับ Routine คือลำดับของพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆจนกลายเป็นอัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยขับเครื่องเราไปข้างหน้าได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าในวันนั้นเราจะรู้สึกอย่างไรก็ตามครับ มันคือการเปลี่ยนจากการพึ่งพาอารมณ์ที่ไม่แน่นอน มาเป็นการพึ่งพาระบบที่น่าเชื่อถือได้ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง จิตวิทยาเบื้องหลัง Routine การเอาชนะความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจ ทำไม Routine ถึงส่งพลังขนาดนั้นในทางจิตวิทยา เพราะมันช่วยแก้ปัญหาใหญ่ที่สุดอันหนึ่งของสมองมนุษย์เราครับ นั่นคือ ความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจ หรือ decision fatigue คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่า ในแต่ละวันสมองของเราต้องทำการตัดสินใจในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ นับหมื่นๆ ครั้ง ตั้งแต่การตัดสินใจว่าจะกดเลื่อนนาฬิกาปลุกหรือไม่ จะใส่เสื้อผ้าชุดไหน จะกินอะไรเป็นอาหารเช้า จะตอบอีเมลฉบับไหนก่อน ทุกๆ การตัดสินใจเหล่านี้ แม้จะดูเล็กน้อย แต่ล้วนต้องใช้พลังงานสมอง หรือพลังใจหรือ will power ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดครับ พลังใจของเราก็เปรียบเสมือนอับแบตเตอรี่ครับ มันจะเต็มเปี่ยมที่สุดในตอนเช้า และก็จะค่อยๆ ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งวัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมในช่วงเย็นเราถึงมักจะตัดสินใจได้ไม่ดีเท่าตอนเช้า หรือยอมแพ้ต่อสิ่งยั่วยุได้ง่ายกว่า Routine เข้ามาทำหน้าที่เป็นระบบอัตโนมัติ ที่จะช่วยลดจำนวนการตัดสินใจที่เราต้องทำในแต่ละวันลงไปอย่างมหาศาลครับ เมื่อคุณมี Routine ว่า หลังตื่นนอน ฉันจะดื่มน้ำหนึ่งแก้วแล้วไปออกกำลังกายทันที คุณก็ไม่ต้องใช้พลังงานสมองในการตัดสินใจอีกต่อไปว่า วันนี้จะออกกำลังกายดีไหมนะ เมื่อคุณมี Routine การแต่งตัวเหมือนสตีฟ จ็อบส์ที่ใส่เสื้อคอเต่าสีดำและกางเกงยีนส์ทุกวัน คุณก็ไม่ต้องเสียพลังงานไปกับการเลือกว่าจะใส่อะไรดี การสร้าง Routine จึงเป็นการสงวนพลังงานสมองอันมีค่าของเราไว้สำหรับการตัดสินใจที่สำคัญจริง ๆ และงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของกิจกรรมที่จะสร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของผลลัพธ์อย่างแท้จริงครับ หนึ่งจุดสอง คู่มือปฏิบัติการ การออกแบบกิจวัตรยามเช้าและยามเย็นของคุณ จุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดในการสร้าง Routine ก็คือช่วงเวลาหัวและท้ายของวันครับ เพราะเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถควบคุมได้ง่ายที่สุด กิจวัตรยามเช้าหรือ Morning Routine คือการตั้งหลักให้กับวันของคุณครับ มันคือการกำหนดทิศทางและพลังงานที่คุณจะใช้เผชิญหน้ากับทั้งวัน ตัวอย่างเช่น หนึ่ง. Hydration หรือเติมน้ำ ดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วทันทีหลังตื่นนอน เพื่อปลุกระบบต่างๆ ของร่างกาย สอง. Mindfulness หรือฝึกสติ นั่งสมาธิหรือฝึกหายใจลึกๆ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อทำให้จิตใจสงบและจดจ่อ สาม. Movement หรือเคลื่อนไหว ยืดเส้นยืดไหลเบาๆ หรือออกกำลังกายสั้นๆ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อปลุกพลังงาน สี่. Planning หรือวางแผน ทบทวนเป้าหมายและเขียนสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องทำให้สำเร็จในวันนี้ สาม อย่าง การเริ่มต้นวันด้วยการชนะเล็กๆ เหล่านี้ จะสร้างโมเมนตัมเชิงบวกให้คุณไปตลอดทั้งวันครับ กิจวัตรยามเย็น หรือ evening routine คือการปิดสวิตช์จากความวุ่นวาย และเตรียมความพร้อมสำหรับการพักผ่อนที่มีคุณภาพครับ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง. Shutdown Ritual หรือพิธีกรรมปิดท้ายงาน วางแผนงานสำหรับวันพรุ่งนี้คร่าวๆ และจัดโต๊ะทำงานให้เรียบร้อย เพื่อปิดแฟ้มเรื่องงานในสมอง สอง. Digital Sunset หรือพระอาทิตย์ตกดินดิจิตอล วางโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ ลง อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน สาม. Relaxation หรือผ่อนคลาย อ่านหนังสือที่ไม่ใช่จากหน้าจอ ฟังเพลงบรรเลง หรืออาบน้ำอุ่น สี่. Reflection หรือทบทวน เขียนบันทึกสั้น ๆ ถึงสิ่งดี ๆ ที่เกิดขึ้นในวันนี้ Gratitude Journal การมีกิจวัตรยามเย็นที่ดี คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดต่อ คุณภาพการนอนหลับและพลังงานในวันรุ่งขึ้น
เมื่อเราได้สร้างระบบภายในที่แข็งแกร่งให้กับตัวเองผ่าน Routine แล้ว ขั้นตอนต่อไปที่จะช่วยเร่งการเติบโตของเราได้อย่างก้าวกระโดด ก็คือการเรียนรู้จากระบบที่ประสบความสำเร็จของผู้อื่นครับ และนั่นคือการมี Mentor หรือพี่เลี้ยงนั่นเองครับ การมี Mentor ที่ดีก็เปรียบเสมือนการที่เรามีแผนที่และเข็มทิศที่ได้รับการพิสูจน์แล้วอยู่ในมือครับ แทนที่เราจะต้องเสียเวลาไปกับการลองผิด ลองถูกด้วยตัวเองทั้งหมด ซึ่งอาจจะทำให้เราหลงทาง เสียเวลา หรือแม้กระทั่งล้มเลิกไปกลางคัน
Mentor จะสามารถชี้ให้เราเห็นถึงหลุมพรางที่ควรหลีกเลี่ยง โอกาสที่เราอาจจะมองข้ามไป และเส้นทางลัดที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายได้เร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น การแสวงหา mentor ที่ดีจึงไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดและความถ่อมตนที่จะยอมรับว่าเรายังต้องเรียนรู้อีกมากครับ สองจุดหนึ่ง จิตวิทยาของการเรียนรู้ทางสังคม ทำไมเราจึงเติบโตได้เร็วขึ้นเมื่อมีต้นแบบ ในทางจิตวิทยามีทฤษฎีที่เรียกว่า ทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคมของแอลเบิร์ต แบนดูราครับ ซึ่งอธิบายว่า มนุษย์เราเรียนรู้พฤติกรรมที่ซับซ้อนส่วนใหญ่ ผ่านการสังเกต การจำลองแบบ และการเลียนแบบผู้อื่น ไม่ใช่แค่การลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเพียงอย่างเดียวครับ การมี mentor หรือบุคคลต้นแบบที่ดี ก็คือการสร้างห้องเรียนที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองครับ การสังเกต เราได้สังเกตวิธีคิด วิธีตัดสินใจ และวิธีรับมือกับปัญหาของพวกเขาครับ การจำลองแบบ เราสามารถนำกรอบความคิดและกลยุทธ์ของพวกเขามาจำลองและปรับใช้กับสถานการณ์ของเราเองได้ การได้รับ feedback mentor ที่ดีจะมอบ feedback ที่ตรงไปตรงมาและสร้างสรรค์ ซึ่งจะช่วยให้เรามองเห็นจุดบอดของตัวเองได้เร็วขึ้นครับ การเรียนรู้ในลักษณะนี้จะช่วยย่นระยะเวลาในการพัฒนาของเราได้อย่างมหาศาล และยังช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับเราได้ด้วยครับ เพราะเราได้เห็นหลักฐานที่จับต้องได้ว่า เป้าหมายที่เราตั้งไว้นั้นเป็นไปได้จริงครับ สองจุดสอง คู่มือปฏิบัติการ การค้นหาและสร้างความสัมพันธ์กับ mentor ของคุณ แล้วเราจะหา mentor ที่ใช่ได้อย่างไรครับ และจะสร้างความสัมพันธ์กับเขาได้อย่างไรบ้าง นิยามความต้องการของคุณให้ชัดเจนครับ ก่อนอื่น คุณต้องรู้ก่อนว่า คุณกำลังมองหาความช่วยเหลือในด้านไหนเป็นพิเศษ เช่น การตลาด การบริหารคน หรือการลงทุนครับ มองหา mentor ในทุกรูปแบบ mentor ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เรารู้จักเป็นการส่วนตัวเสมอไปนะครับ Direct Mentors หรือ Mentor โดยตรง อาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณ ผู้บริหารในองค์กร หรือผู้ประกอบการรุ่นพี่ที่คุณนับถือครับ Indirect mentors หรือ Mentor โดยอ้อม คือบุคคลที่คุณเรียนรู้จากเขาผ่านผลงาน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ บทความ podcast หรือชีวประวัติของคนที่คุณชื่นชมครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์กล่าวว่าเขาเรียนรู้การลงทุนส่วนใหญ่จากการอ่านหนังสือของเบนจามิน เครแฮม นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนครับ Peer Mentors หรือ Mentor ระดับเดียวกัน คือกลุ่มเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกัน ที่สามารถแลกเปลี่ยนความรู้และให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้ หรือที่เราเรียกว่า Mastermind Group ครับ ศิลปะแห่งการเข้าหา เมื่อคุณเจอคนที่อยากจะให้เขาเป็น mentor โดยตรง อย่าเริ่มต้นด้วยการพูดว่า ช่วยเป็น mentor ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ซึ่งเป็นการสร้างภาระให้กับเขา แต่ให้เริ่มต้นด้วยการให้ก่อน การขอครับ ทำการบ้าน ศึกษาเกี่ยวกับตัวเขาและผลงานของเขาให้ดีที่สุด เสนอความช่วยเหลือ ถามคำถามที่แสดงให้เห็นว่าคุณใส่ใจเช่น มีอะไรที่ผมพอจะช่วยแบ่งเบาภาระในโปรเจกต์ของคุณได้บ้างไหมครับ เริ่มต้นด้วยคำถามที่เฉพาะเจาะจง แทนที่จะขอเวลาเขาเป็นชั่วโมง ลองขอคำแนะนำสั้นๆ ในเรื่องที่เฉพาะเจาะจงผ่านทางอีเมลก่อนครับ และที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อได้รับคำแนะนำแล้วจงนำไปปฏิบัติ และรายงานผลกลับไปให้เขาได้ทราบครับ การทำเช่นนี้จะแสดงให้เห็นว่าคุณให้คุณค่ากับคำแนะนำของเขาอย่างแท้จริง และจะทำให้เขาอยากจะช่วยเหลือคุณในอนาคตนั่นเองครับ
การเรียนรู้จาก mentor มักจะนำเราไปสู่การค้นพบความจริงที่ลึกซึ้งข้อหนึ่งครับ นั่นคือคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงและยั่งยืนนั้น ไม่ได้ทำงานเพื่อตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก นั่นคือความปรารถนาที่จะสร้าง Legacy หรือมรดกที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง ทิ้งไว้ให้หลังครับ Legacy ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงอนุสาวรีย์หรือทรัพย์สมบัติที่จะส่งต่อให้ลูกหลานเท่านั้นนะครับ แต่มันหมายถึงผลกระทบเชิงบวก ที่เราสร้างขึ้น และจะยังคงอยู่ต่อไป แม้ว่าตัวเราจะจากโลกนี้ไปแล้วก็ตามสำหรับ Steve Jobs Legacy ของเขาคือเครื่องมือที่ช่วยปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ของมวลมนุษยชาติสำหรับอีลอน มัสก์ Legacy ของเขาคือการผลักดันให้มนุษย์ กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ได้ในหลายดวงดาวครับสำหรับบิล เกตส์ Legacy ของเขาในปัจจุบันคือ การแก้ไขปัญหาสาธารณสุขและขจัดความยากจนของโลก การมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง เช่นนี้ เปรียบเสมือนการมีดาวเหนือ ที่ส่องสว่างแล้วมั่นคงอยู่เสมอครับ มันจะมอบความหมายและพลังงานที่ไม่มีวันหมดสิ้น ให้กับการทำงานของเราในแต่ละวัน แล้วช่วยให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรค และความท้อแท้ที่อาจจะดูใหญ่โตเกินไปได้ เพราะเรารู้ดีว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้น มันสำคัญและมีความหมายมากกว่า แค่ความสำเร็จส่วนตัวของเราครับ สามจุดหนึ่ง จิตวิทยาของการก้าวข้ามตนเองหรือ self transcendence ในทางจิตวิทยา การแสวงหาเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองนี้ สอดคล้องกับแนวคิดเรื่องการก้าวข้ามตนเองหรือ self transcendence นะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดที่นักจิตวิทยาอย่างอับราฮัมแมสโลได้เสนอไว้ในบั้นปลายชีวิตของเขา ว่าเป็นขั้นสูงสุดของความต้องการของมนุษย์ ที่อยู่เหนือกว่าขั้นของการตระหนักรู้ในตนเองหรือ self actualization ซะอีกครับ self transcendence คือความปรารถนาที่จะอุทิศตนเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวตนของเรา ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น การรับใช้สังคม การแสวงหาความจริง หรือการเชื่อมต่อกับธรรมชาติ การได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากความกังวลเล็กๆ น้อยๆ ที่เกี่ยวกับตัวตนหรือว่าอีโก้ของเรา และนำเราไปสู่ความสุขและความเติมเต็ม ในระดับที่ลึกซึ้งที่สุดที่มนุษย์เราจะสัมผัสได้ครับ สามจุดสอง คู่มือปฏิบัติการ การค้นหาและกำหนด Legacy ของคุณ Breeze บอกว่า การค้นหา Legacy ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ในวันเดียวนะครับ แต่มันคือการเดินทางของการสำรวจตัวเองอย่างต่อเนื่องครับ ผมมีคำถามที่ชี้นำที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ได้ครับ หนึ่ง. มองออกไปข้างนอก look outward อะไรคือปัญหาในโลกนี้ที่ทำให้คุณเจ็บปวดหรือหงุดหงิดมากที่สุด บ่อยครั้งที่ความหลงไหลของเราซ่อนอยู่ในความคับข้องใจนี่แหละครับ สอง. ถ้าคุณมีอำนาจและทรัพยากรไม่จำกัด คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมให้ดีขึ้นบ้าง สอง. มองเข้ามาข้างใน look inward อะไรคือจุดแข็งหรือพรสวรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ ที่คุณสามารถนำไปใช้สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้ สอง. ในช่วงเวลาไหนในชีวิตที่คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา และมีความหมายที่สุด สาม. มองไปในอนาคต look forward ใช้แบบฝึกหัดงานศพอีกครั้ง ในตอนท้ายของชีวิต คุณอยากจะถูกจดจำในฐานะคนที่ได้ มอบอะไรไว้ให้กับโลกใบนี้ คำตอบของคำถามเหล่านี้ก็จะค่อยๆ ประกอบร่างกันเป็นคำแถลงพันธกิจส่วนตัว หรือ Legacy Statement ของคุณครับ ซึ่งจะเป็นเหมือนรัฐธรรมนูญที่คอยชี้นำทุกการตัดสินใจที่สำคัญในชีวิตของคุณต่อไป
การสร้าง Legacy คือการมองภาพที่ยิ่งใหญ่ แต่การจะไปถึงจุดนั้นได้ เราต้องเรียนรู้บทเรียนที่จับต้องได้จากการเดินทางจริงของผู้ที่ประสบความสำเร็จด้วยครับ บทเรียนจากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจากจุดเริ่มต้นสู่จุดสูงสุด กุญแจดอกที่ สี่ คือการถอดรหัสบทเรียนที่จับต้องได้ จากเรื่องราวและปรัชญาของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จครับ การศึกษาชีวประวัติของพวกเขา เปรียบเสมือนการได้นั่งเรียนกับ mentor ที่ดีที่สุดในโลกครับ ในหัวข้อนี้ผมอยากจะขอยกสองบทเรียนสำคัญ ที่ผมคิดว่ามีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับการลงมือทำและความแข็งแกร่งทางจิตใจ ซึ่งเป็นคุณสมบัติร่วมที่พบได้ในนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่แทบทุกคนครับ สี่จุดหนึ่ง บทเรียนที่ หนึ่ง ความหลงไหลในการแก้ปัญหาอย่างไม่สิ้นสุด เมื่อเรามองดูบริษัทที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง เรามักจะเห็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมของพวกเขา แต่สิ่งที่เราอาจจะไม่ได้เห็น คือปัญหาที่ผลิตภัณฑ์นั้นกำลังแก้ไขให้อยู่ครับ นักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่คนที่เริ่มต้นด้วยความคิดว่า ฉันจะทำอะไรเพื่อรวยดี แต่พวกเขาเริ่มต้นด้วยคำถามที่แตกต่างออกไปครับ นั่นคือ มีปัญหาอะไรที่น่ารำคาญใจที่ผู้คนกำลังเผชิญอยู่ และฉันจะสามารถสร้างทางออกที่ดีกว่าได้อย่างไร สตีฟ จ็อบส์ไม่ได้แค่ต้องการจะขายคอมพิวเตอร์ แต่เขาต้องการจะแก้ปัญหาของการที่เทคโนโลยีนั้นซับซ้อน และเข้าถึงยากสำหรับคนทั่วไปครับ เจฟ เบโซสไม่ได้แค่ต้องการจะขายหนังสือ แต่เขาต้องการจะแก้ปัญหาของการที่ร้านหนังสือมีหนังสือให้เลือกน้อย และไม่สะดวกสบายครับ ไบรอัน เชสกี้แห่ง Airbnb ไม่ได้แค่ต้องการจะสร้างเว็บไซต์ แต่เขาต้องการจะแก้ปัญหาของการที่นักเดินทางหาที่พักราคาไม่แพงได้ยาก และในขณะเดียวกันก็มีผู้คนที่มีห้องว่าง แต่ไม่รู้จะสร้างรายได้จากมันได้อย่างไรครับ ความหลงไหลในการแก้ปัญหา problem obsession นี่เองครับ คือเชื้อเพลิงที่ทรงพลังที่สุด ที่ทำให้พวกเขาสามารถทำงานได้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และก้าวข้ามอุปสรรคนับถ้วนได้ครับ เพราะพวกเขารู้สึกว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นมีความหมาย และกำลังสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของผู้คนอย่างแท้จริงครับ
สี่จุดสอง บทเรียนที่ สอง ความสามารถในการรับมือกับความไม่แน่นอนและความล้มเหลว บทเรียนที่สองที่สำคัญอย่างยิ่งยวดก็คือ ความแข็งแกร่งทางจิตใจ resilience ในการรับมือกับความไม่แน่นอนและความล้มเหลวครับ เส้นทางของผู้ประกอบการนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนในทุกย่างก้าว และเต็มไปด้วยความล้มเหลวที่มากกว่าความสำเร็จหลายเท่าตัวครับ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ คือคนที่มีความทนทานต่อความรู้สึกเหล่านี้ได้อย่างน่าทึ่งครับ พวกเขาไม่ได้มองว่าความล้มเหลวคือจุดจบ แต่คือข้อมูลที่จะนำไปสู่การเรียนรู้และการปรับตัวหรือ pivot อย่างรวดเร็วครับ เจฟเบโซสเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณจะคิดค้นอะไรใหม่ๆ คุณต้องพร้อมที่จะถูกเข้าใจผิดเป็นเวลานาน และเขายังพูดถึงความล้มเหลวของโปรเจกต์อย่างไฟโฟนว่า ถ้าคุณคิดว่านั่นคือความล้มเหลวครั้งใหญ่ ของเรากำลังทำงานกับความล้มเหลวที่ใหญ่กว่านั้นอีกเยอะในตอนนี้ และผมไม่ได้ล้อเล่นนะ ความล้มเหลวและการคิดค้นเป็นพี่น้องฝาแฝดที่แยกกันไม่ได้ครับ
และหนึ่งในคุณสมบัติร่วมที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คนเหล่านี้สามารถแก้ปัญหา รับมือกับความล้มเหลว และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้ ก็คือความกระหายที่จะเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ ตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ไม่หยุดที่จะพัฒนา และแล้วเราก็เดินทางมาถึงบทเรียนข้อสุดท้าย ที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนทุกสิ่งที่เราได้พูดคุยกันมาครับ นั่นคือการตั้งเป้าหมายในการเรียนรู้ และการมี mindset ของการเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ lifelong learner ครับ Warren Buffett ซึ่งเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก ใช้เวลาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของวันทำงานของเขาไปกับการอ่านครับ Bill Gates อ่านหนังสือประมาณ ห้าสิบ เล่มต่อปี นักธุรกิจและผู้นำที่ยิ่งใหญ่ทุกคนมีความเชื่อร่วมกันอย่างหนึ่งคือ วินาทีที่เราหยุดเรียนรู้ คือวินาทีที่เราเริ่มถอยหลังครับ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ความรู้และทักษะที่เรามีอยู่ สามารถล้าสมัยได้ในเวลาเพียงไม่กี่ปีครับ การตั้งเป้าหมายการเรียนรู้อย่างมีสติและเป็นระบบจึงไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป แต่มันคือความจำเป็นเพื่อการอยู่รอดและความก้าวหน้าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ มันคือการลงทุนในสินทรัพย์ที่สำคัญและทรงพลังที่สุดที่เรามี นั่นคือ สมองและสติปัญญาของเราเองครับ ห้าจุดหนึ่ง การเรียนรู้เชิงรุกปะทะการเรียนรู้เชิงรับ
การเรียนรู้ของผู้ที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่การเรียนรู้เชิงรับ เหมือนกับการนั่งฟังเลคเชอร์ในห้องเรียนนะครับ แต่มันคือการเรียนรู้เชิงรุกที่ขับเคลื่อนด้วยความสงสัยใคร่รู้ และเป้าหมายที่ชัดเจนครับ Passive learning คือการรอให้ข้อมูลไหลเข้ามาหาเรา Active learning คือการที่เราออกไปตามล่าหาความรู้ที่เราต้องการ ตั้งคำถามกับสิ่งที่ได้เรียนรู้ เชื่อมโยงความรู้ใหม่เข้ากับความรู้เดิม และที่สำคัญที่สุดคือ การนำความรู้นั้นไปลงมือปฏิบัติทันทีครับ การเรียนรู้ที่แท้จริงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ความรู้นั้นได้ถูกนำไปใช้ และถูกทดสอบในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเท่านั้นครับ ห้าจุดสอง คู่มือปฏิบัติการ การสร้างหลักสูตรการพัฒนาตนเองตลอดชีวิตของคุณ เราทุกคนสามารถเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยชีวิตของตัวเองได้ครับ ด้วยการสร้างแผนการเรียนรู้ส่วนบุคคล หรือ Personal Learning Plan หนึ่ง. กำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ Learning Goals ถามตัวเองว่า ในอีก หก เดือนข้างหน้า มีความรู้หรือทักษะอะไรที่ถ้าเรามี และจะช่วยให้เราเข้าใกล้เป้าหมายใหญ่ในชีวิตได้มากขึ้น อาจจะเป็นทักษะการสื่อสาร ทักษะการเขียนโค้ด หรือความรู้ด้านการตลาดดิจิทัลก็ได้ครับ สอง. สร้างหลักสูตรของคุณเอง รวบรวมแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย อาทิ หนังสือ ตั้งเป้าหมายที่จะอ่านหนังสือในหัวข้อนั้นๆ เดือนละ หนึ่งถึงสอง เล่ม คอร์สออนไลน์ ลงทะเบียนเรียนในแพลตฟอร์มต่างๆ podcast และวิดีโอ เลือกติดตามช่องที่ให้ความรู้ในเรื่องนั้นๆ Mentor หาโอกาสพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆ สาม. จัดเวลาให้กับการเรียนรู้ จัดสรรเวลาที่ชัดเจนในปฏิทินของคุณสำหรับการเรียนรู้โดยเฉพาะ เหมือนกับที่คุณจัดเวลาให้กับการประชุมที่สำคัญครับ อาจจะเป็นวันละ สามสิบถึงหกสิบ นาทีก็ได้ สี่. การสอนในสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ วิธีที่ดีที่สุดในการทำให้ความรู้ฝังแน่นในสมองของเรา คือการพยายามสอนหรืออธิบายสิ่งนั้นให้คนอื่นเข้าใจครับ อาจจะเป็นการเขียนสรุปเป็นบทความ การเล่าให้ฟัง การนำไปใช้ในการทำงานจริง ๆ การสร้างระบบการเรียนรู้ที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต คือการการันตีว่ามูลค่าของคุณจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และคุณจะพร้อมที่จะรับมือกับทุกความเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างมั่นใจครับ
และนั่นก็คือการเดินทางผ่าน ห้า บทเรียนสำคัญ ที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากนักธุรกิจ และผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า podcast ในวันนี้ จะเป็นเหมือนพิมพ์เขียว ที่ช่วยให้คุณผู้ฟังได้มองเห็น โครงสร้างที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่ยั่งยืนนะครับ ขอให้จำไว้เสมอว่า ความสำเร็จไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของระบบ และกิจวัตรที่ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี
สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะเริ่มต้น ผมมีคำแนะนำง่ายๆ แค่ข้อเดียวครับ ในสัปดาห์นี้ อย่าเพิ่งพยายามจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตนะครับ ขอแค่คุณลองเลือกหนึ่งในห้าบทเรียนที่เราคุยกันในวันนี้ ที่คุณรู้สึกว่า โดนใจและจำเป็นกับชีวิตคุณมากที่สุดในตอนนี้ แล้วลองเลือกหนึ่งการกระทำเล็กๆ ที่เกี่ยวข้องกับบทเรียนนั้น มาลองทำดูอย่างสม่ำเสมอครับ อาจจะเป็นการสร้าง Morning Routine ง่ายๆ แค่ สิบ นาที การส่งอีเมลไปขอคำแนะนำจากคนที่คุณชื่นชม หรือการบล็อกเวลา สามสิบ นาที เพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ครับ การเริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆ ที่มีสตินี้ คือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างระบบแห่งความสำเร็จของคุณเองครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง Whisper Podcast by Breeze มาจนจบเลยครับ แล้วสำหรับคุณผู้ฟังล่ะครับ มีบทเรียนอะไรจากคนที่คุณชื่นชม ที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณบ้างครับ มาคอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวและเคล็ดลับของคุณกันได้นะครับ และถ้าพอดแคสต์นี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดติดตามและแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก ได้มาเริ่มต้นสร้างพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จนี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ ผม Breeze ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกวันของคุณเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และความก้าวหน้านะครับ สวัสดีครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ